ถ้ำพระยานครอยู่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด เรามาซ้ำกันอีกครั้งนะ ครั้งนี้ก็จะนั่งเรือไป แต่ว่าเรือนั่งได้แค่หกคน แต่เราไปเจ็ด ก็เลยต้องมีผู้ที่เสียสละเดินขึ้นเขาไป
ทางโน้นนั่งเรือ เรือขึ้นได้แค่หก
เด็กๆคุณพ่อยายขึ้นเรือไปก่อน
เดี๋ยวไปเจอกันฝั่งโน้นนะ
สลับกันนะ
เราอีกสามคนก็เดิน
เรือลำหนึ่งนั่งได้แค่หกคนนะ แล้วก็มีประมีประกันทุกคน
ก็เด
แล้วก็ถ่ายิรูปแล้วก็เดินขึ้นเลย
น
เราไม่รู้นะว่ามันนิดเดียวอ่ะ นึกว่าจะไกลมาก ก็ประมาณห้าร้อยเมตร
แต่แล้วค่ะ
นี่เขาจะมีเลขนี่สองกิโลก็คือ
เจอแล้วค่ะ
จากตรงนี้ไปถึงถ้ำเลย ในที่เท่าไหร่ อ่า นี่ประมาณห้าหนึ่งห้าใช่ไหม
จับเวลา tracking ยัง
ก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆ จะมีป้ายถอยหลังห้าหนึ่งห้า
tracking ยัง สิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ด
ตอนนี้สี่ร้อยเมตรแล้ว
ไป
ตอนนี้เหลืออีกสามร้อยเหลืออีกสองร้อย
ไปค่ะ
นับจนไปถึงศูนย์ก็จะถึง
โน้
พื้นดินอีกฝั่งหนึ่ง
ครั้งที่แล้วจำไม่ได้
ทางเดินขึ้นก็อย่างเงี้ย เป็นขั้นบันได เดินสบายไม่มีอะไร ถ้าไม่ชอบเดินบันไดก็เดินนู่นทางลาด
ขึ้นไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อน
ก็ได้เหมือนกัน มันก็ชันนะ ก็
คนโดนลงมาเต็มเลย
กินแรงพอสมควร เราเดินตรงนี้เราก็จะเห็นวิวทะเลจากที่สูง นี่ก็จะเป็นเห็นอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ตลอดทางก็คือเลาะข้างเขาไปเรื่อยๆเลย
นับถอยหลังป้ายถอยหลัง จากห้าร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแล้ว โอ้ยจิ้งหรีด ไหน เสียงมาจากไหนจ๊ะ ไปละ ขึ้นเขามันก็เหนื่อยทุกที่เลยนะ อีกสามร้อย ลอง มันต้องข้ามเขานี่ไปอ่ะจะเป็นหาดทราย บายบาย <laughs> ฟังเสียงธรรมชาติและเสียงใจตัวเอง จุดชมวิว เขาเทียน
แวะจุดชมวิวกันสักหน่อย สวยเลย เดินเข้ามานิดเดียวนะไม่
แวะเข้ามาหน่อย
แรงเท่าไหร่ก็
พักเหนื่อย
เนี่ย ต้นไม้หลากหลายชนิดเลย พี่เกดโอ้โหชมเลย โอ้ยวิวสวยจังเลย วิวสวยจังเลย นะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป
โอ้หาดทรายอยู่นั่นถึงละ ห้าร้อยห้าสิบเมตร ปีนเขามา ถ้าไม่อยากจ่ายค่าเรือ ยอดเขาที่แท้จริง ตรงนี้สูงกว่าตรงเมื่อกี้ เขาอยู่ระหว่างทะเล แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นกัน
ตอนแรกเราก็คิดว่าเส้นทางเนี้ย ห้าร้อยกว่าเมตรเนี่ยจะยากมาก จะไกลมากนะ ก็นั่งจากเรือเมื่อวานเนี่ย มองขึ้นไปแล้ว เอ้า เดินอ้อมเขาไกลจังเลย แต่ไปไปมาก็ถึงประมาณเดียวกันนะ เดินขึ้นเขาอาจจะช้ากว่านิดนึง แต่ว่าก็ ไม่นาน ไม่นานเท่าไหร่ ไม่นานอย่างที่คิด สองข้างทางก็มีธรรมชาติ มีเสียง จิ้งหรีด เสียงจักจั่นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีนี่
มารับบุญหลวงปู่กันนะกิ้งก่าเอาหายไปไหนแล้ว กิ้งก่าขอให้มีความสุขนะบ๊ายบาย สวดมนต์และกินมังสวิรัตินะอย่าไปกินผีเสื้อ เอาหายละ
ถึงจุดชมวิว สงสัยทำให้พักห้าสิบสุดท้ายแล้ว
เกดเดินได้พี่เกดไม่มีปัญหา
ลองให้พี่ต่อมาเดินบ้างจะได้มาครบรถกันทุกคน
แม่กับพี่ต่อเดิน
อ่าลงแล้วถึงแล้ว ไม่ไกลนะ ดูเหมือนจะไกล
แต่ว่าถ้าเดินมาแค่หาดนี่ก็ไม่ไกลนะแต่ถ้าเดินไปถ้ำด้วยก็
เออตรงนี้รู้สึกเหมือนจะไกลแต่ไม่ไกลนะ แต่ตรงถ้ำรู้สึกเหมือนใกล้แต่ก็ไกลไกล <laughs> คนละอารมณ์กันเราเดินเดินไปตรงนู้นกันเลย ลูกๆรออยู่ตรงนู้นแล้ว สุขภาพของท่านยังแข็งแรง เย่เย่ <laughs> ไป เย่เย่
เราใช้เวลาเดินตรงนี้ยี่สิบนาที
มีลายสกูยัง ยัง
เขานี้เหมือนเป็นการวอร์มร่างกายนะ ก่อนจะขึ้นถ้ำพระยานครจริงๆ กินแรงไม่น้อยเลย แวะถ่ายรูปกินข้าวก่อนขึ้น จะเตรียมน้ำเข้าห้องน้ำให้พร้อม นี่เด็กๆก็ไม่ขึ้นละ เด็กๆยายก็มานั่งเล่นน้ำกัน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ขึ้นไป
ไปเดินอีกรอบหนึ่งมาซ้ำมาซ้ำ อันนี้ผ่านอากาศมาซ้ำ แปดร้อยยี่สิบห้าเมตรถึงถ้ำพญานคร ไม่ใช่สิถึงพลับพลา
เดินขึ้นไปเลย หกร้อยยี่สิบห้า เมตร จะถึงถ้ำพระยานคร แล้วก็เดินไปอีก สองร้อย เมตร ก็จะถึงพระพลานะ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ เดินขึ้นไปก็คือรับรองเหนื่อยแน่นอน เพราะว่ามันชันมาก โอ้โห ต้องพักเหนื่อยอะนะ เราใช้เวลาเดินกันไปประมาณ สิบแปด นาทีถึงปากถ้ำพญานครนะ พอเดินสุดก็จะมีทางลงนิดหนึ่งให้เราแบบสบายๆ จนถึงปากถ้ำนี่ แล้วก็เดินต่อไปอีกประมาณ สองร้อย เมตรนะ ลงตอนนี้ก็ เป็น แบบเดินป่าของจริงนะ ปีนเขาของจริง ลงเขาของจริง นี่สวยงามมากนะ เดินไปประมาณ เจ็ด นาทีก็จะถึงพลับพลาข้างล่าง รัชกาลที่ห้าท่านก็มายกช่อฟ้านะ ยามที่ท่านประพาสที่ถ้ำพระยานครแห่งนี้
หลังจากนี้ก็จะเห็นความอลังการของธรรมชาติ <sighs> สวยจนต้องอยากกลับมาดูอีกสักรอบ <laughs> คนอื่นบอกใครอยากจะมากับเธอ ไปลงค่ะ
ระหว่างทางลงก็มีน้ำตกแห้ง เป็นหินลักษณะเหมือนน้ำตกนะ แล้วก็มีสะพานธรรมชาตินะ เดินลงไปนิดนึง เป็นสะพานเหมือนแบบเป็นทางเชื่อม แล้วก็เพดานมันโหว่อะ เป็น เป็นเหมือนคู่แฝดนะ อย่าลืมเงยขึ้นไปนะ นี่อาการผู้ซึ่งไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลย <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้ว โอ้ไม่มีแดดเลย หรือว่าเมฆบังแดดก็ไม่รู้นะ ก็คือมันจะมืดๆแล้วอะ ใครไปใครมาก็มาก่อนเที่ยงก็น่าจะสวยกว่านี้นะ ตอนนี้แดดก็ไปด้านหลังหมดแล้ว มันแบบมืดๆ วันนี้คนน้อยด้วย โอ้บรรยากาศก็แบบเงียบๆ <laughs> นี่ก็รังของแมงมุม ตอนแรกนึกว่านกนางแอ่นนะ พี่เจ้าหน้าที่บอกโอ้ไม่งั้นผม สอยกินหมดแล้วครับ <laughs> เยอะมากเลยนะ อยู่แถวแถวพลับพลา
สงสัยเป็นรังนก
นี่ต้องเดินเข้ามาหลังพลับพลาหน่อย ก็จะมองเห็นนะ เป็นแมงมุมกินกินแมลงอะไรพวกนี้แหละนะก็ โอ้โห อยู่กันเป็น หมู่บ้านเลย ฤดูการท่องเที่ยวที่นี่นะ ก็คือช่วงหน้าหนาว แล้วก็ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะ ก็คือพลับพลาจะมีแดดส่องลงมา สวยที่สุดนะ สวยสุดก็คือในช่วงเดือนธันวาคม ลองจัดเวลากันนะ มาช่วงธันวาคม สิบโมงครึ่งจะดีที่สุด สวยที่สุดนะ วันนี้ก็สวยแหละ แต่ว่าวันนั้นน่ะสวยกว่า นี่สุดเขตแซนเดลนะ ก็คือดินตรงนี้ก็คือรองเท้าธรรมดาก็จะลื่นมาก ต้องใส่รองเท้าเดินเขา นะ นี่ก็นักการบอก ที่นี่เหมาะกับการถ่ายเป็นวิวนะ ไม่ต้องเอาคนเข้าไป <laughs> นี่ก็ อืม ใครๆก็อยากเข้าไปใน ในเฟรมอะนะ แบบอยากมีตัวเองติดเข้าไปหน่อยนึงนะ เนี่ยก็เป็น มุมจากข้างบนนะ ที่ต้องปีนขึ้นไปนิดนึง
ขึ้นไปเหรอขึ้นไปเลย
นี่ แล้วเราก็
มีคนขึ้นไปวางหินอยู่
เริ่ม หามุมอื่นแล้วนะการเริ่มสนใจมุมอื่น คือมุมดาวอังคาร
รองเท้าเดินป่า
<laughs> ปีนยากนะ รองเท้าธรรมดาไม่น่าจะเอา ไม่น่าจะปีนได้ มันลื่นมาก แซนเดลยังเอาไม่อยู่นะ ต้องใส่รองเท้าเดินป่า นี่นะการเห็นคนไปนั่งอยู่บนนั้นก็เลยเดินขึ้นไปบ้าง นี่ เป็นเหมือนเป็นเหวเป็นเวิ้ง มันดูใหญ่มาก ต้องไม่เห็นกับตาตัวเอง บนดาวอังคารไม่มีต้นไม้ เดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายต้นไม้นะ เราจะถ่ายแต่เฉพาะสีแดง แดงน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้
ยืนเฉยๆก่อน โอ้โห เขาวางหินทำไมนะเนี่ย โอ้โห ยังมี อะไรในนั้นอีก เขามาทำอะไรกัน พัก
ไว้อาลัย
ไม่อะไร โอ้นั่นไง อ๋อ เห็นแล้ว มีฝรั่งนั่งสองคน นั่งดูอะไรกัน โอ้เขาวางหินกันเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห อนุสาวรีย์หิน อืม <laughs> อนุสาวรีย์
ขณะนี้ท่านได้อยู่บนดาวอังคารที่ถ้ำพระยานคร กรุณานั่งหล่อนั่งสวยกันได้เลย ถ้ำพระยานครอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ใครไปใครมาอย่าลืมแวะกันนะคะ ที่นี่มีทั้งวิว พระพลาและวิว ดาวอังคารที่ท่านได้เห็นอยู่ณตอนนี้ อย่าลืมใส่รองเท้ากันลื่นกันนะคะทุกคน ถ่ายรูปกันสนุกเลย แต่เราก็ไม่ลืมที่จะถ่ายกับพระพลานะ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ แล้วเราก็เดินลงถ่ายรูปไปนานเลย เราเดินลงประมาณ สิบเจ็ด นาที ลงอย่างเดียวเลยไม่พัก <laughs> ลงดีกว่ากลับบ้านดีกว่า ขากลับก็แบ่งกันเดินแบ่งกันนั่งเรือนี่เจอพ่อกับพี่เกดด้วย กำลังเดินบนเขาเลย โหใส่เสื้อสีเด่นมากนะ ก็เลยเห็น โอ้โห สุดยอดเนี่ยนี่ไง บ๊ายบาย เจอกันปลายทาง
บ๊ายบายแล้ว
ไปไปมามาพวกเราถึงปลายทางพร้อมกันกับคุณพ่อกับพี่เกดเลย โอ้โห สุดยอด เดินกันไวจริงๆ คนแข็งแรงเนี่ย
อุ้ยมันขยับจริง
ปูลูกนี่หอยทากเอ้ยไม่ใช่ แมงกะพรุน มีปูอยู่ในแมงกะพรุน เดี๋ยวเดี๋ยวพอน้ำขึ้นมันก็ไม่ตายแล้วลูก
แล้วเราก็ไปไหว้หลวงตาม้ากัน หลวงตาม้าสัญจรมาที่สมุทรสาครที่ตลาดมั่นคง มหาชัย โอ้โห เรามาสายนะ รถติดมากเลย โอ้ ก็ได้มาสวัสดีมาฝากกระแสก็สบายใจแล้วกลับบ้านได้
ถ้าเรามีฐานเนี่ยถามว่าเราจะขี้เกียจไหม ไม่ขี้เกียจนะ ไม่ขี้เกียจนะ มันฝึกตลอดเวลา ฝึกกรรมฐานมันฝึกที่จิต มันก็ใช้อาริยบททั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำอะไร เราไหว้มันก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไป โมทนาบุญบันทึกบุญไป ยิ่งยุคปัจจุบันเราต้องทำนะ ไม่ทำไม่ได้ เพราะโรคระบาดมันเยอะ โรคมะเร็ง โรคความดัน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ แล้วภัยธรรมชาติ แล้ว จากมนุษย์ฆ่ากัน จากอุบัติเหตุอุบัติภัย
สาธุนะคะทุกคน